ก็โดนนะครับโดนนะครับ ยังถือว่าโดนนะครับระยะ 25 เมตร ก็ผมก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทดลอง ยิงศูนย์เปิด cz 457 เทรนนิ่ง นะครับให้ดูนะครับ ระยะ 25 เมตรเป็นเพจเหล็กเล็กๆ3เพจนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่ อยู่ที่สนามยิงปืนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่114นะครับอำเภอสอยดาวนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ามายิงนะครับมายิงได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็วันหยุดนะครับ ตอนเย็นก็ยิงได้นะครับช่วง4 โมงเย็นนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ติดกับโรงเรียนนะครับมันเสียงดังนะครับแต่ถ้า ใครอยากเข้ามายิงก็เข้ามายิงได้นะครับเสาร์อาทิตย์นะครับนี่ ก็ลูกปืนที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ SB นะครับผมจะใช้เป็น SB ตอนนี้นะครับบรรจุ5นัดนะครับเป็นแม็กพลาสติก ก็เราจะมาลองดูกันนะว่าระยะ25 เมตรสุดสนามนะครับจะโดนไหมนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับก่อนจับปืนทุกครั้งนะครับ ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับเคลียร์ปืนก่อนกดความปลอดภัยต้องมาที่1นะครับอันตรายมากนะครับการใช้อาวุธปืนนะครับ ก็ขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับถอดแมกกาซีนออกก่อนนะครับขออนุญาตถอดแมกกาซีนออกมานะครับแม็กไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ทำการ ดึงลูกเลื่อนนะครับดึงลูกเลื่อนออกมานะครับ3ครั้งนะครับว่า มีกระสุนบรรจุอยู่ไหมนะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนแป๊บนึงนะครับก็โอเคครับผมปืนเราปลอดภัยแล้วนะครับเคลียร์ปืนนะครับค้างลูกเลื่อนไว้ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกเลื่อนไม่มีอะไรนะครับนี่เคลียร์ปืนเรียบร้อย ขออนุญาตบรรจุนะครับบรรจุ กระสุนนะครับ5นัดนะครับ โหลดไป5นัดเลยนะครับ ใช้เป็นของ SB นะครับ SB มือเดียวนะครับเพราะว่าต้องถือกล้องด้วยนะครับลำบากนิดนึง นี่ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไป3นัดก่อนนะครับรู้สึกว่าใส่ลำบากเหลือเกินนะครับเดี๋ยว เพราะว่าแผ่นเพจเราก็มีอยู่3แผ่นนะครับนู่นนะครับไกลๆนะครับซูมให้ดู ระยะ25เมตรนะครับสุดสนามนะครับสนามนี้25เมตรนะครับใครที่เข้ามายิงก็มายิงได้ แล้วใครที่สนใจ ตัวนี้นะครับเข้ามา ถามที่สนามยิงปืนได้นะครับมีขายนะครับ.22นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ากล่องเท่าไหร่นะครับที่สนามขายน่าจะประมาณ500นะครับน่าจะประมาณ500นะครับสำหรับ SB นะครับเข้ามาถามกันได้นะครับหรือสอบถามผมก็ได้นะครับ นี่ครับ ระยะที่เรายิงขออนุญาตบรรจุเลยนะครับไป เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ จะตั้งกล้องให้ดูนะครับ ระยะของเราก็ประมาณนี้นะครับ25เมตร ไม่ไกลมากนะครับศูนย์เปิดแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะยิงโดนไหมนะครับนี่ครั้งแรกเลยนะครับที่ยิงระยะนี้แล้วก็ยิงศูนย์เปิดนะครับ ไปครับตามไปดูนะครับ มาครับนัดแรกนะครับ แต่ขออนุญาตซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะผมว่า จะโดนไหมนะครับนี่ เป้าของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับนู่นครับเป้าของเรานะครับ เป้าอยู่ไกลนะครับ มาครับนัดแรกขอยิงเป็น เพจตัวใหญ่ก่อนนะครับ เพจใหญ่ อยู่ล่างสุดนะครับสีแดง ก็โดนนะครับโดนนะครับ ยังถือว่าโดนนะครับระยะ 25 เมตร กับเพจเหล็กตัวใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับมายิงตัวที่อยู่ ซ้ายมือสุดนะครับเล็กลงมาอีกนิดนึง นะครับ ยิงแบบปานีตเลยนะครับ ก็ โอเคนะครับก็ยังถือว่าโดนนะครับเพจที่2นะครับ ต่อไปเป็นเพจที่3นะครับเพจที่3เพจที่3อยู่ขวามือสุดนะครับ ไม่โดนนะครับ ตัวที่3นะครับไม่โดนนะครับไม่โดนเลยนะครับ โดนอยู่2นัดแรกนะครับก็ ยังถือว่าโอเคนะครับระยะ25 เมตรนะครับสำหรับ เจ้าเทรนนิ่งนะครับนี่ครับจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมออกมาให้ดูนะครับนี่ระยะที่เรายิง ก็ ไม่ค่อยไกลมากนะครับไม่ไกลมาก ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่อย่างเช่นพวกหมูป่านะครับยังไงก็โดนนะครับแต่นี่เพจมันเล็กไปนิดนึงนะครับนู่นๆนะเพจของเราอยู่ไกลมากนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ2นัดแรกยังถือว่าโดนนะครับ นัดที่3รีบไปนิดนึงนะครับรีบไปนิดนึงนะครับรีบไปหน่อยนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับยัง กลุ่มยังถือว่าได้อยู่นะครับ ระยะที่เรายิงกับเจ้าตัวเทรนนิ่งนะครับตัวนี้นะครับนี่3นัดนะครับ3นัด ก็ถ้าใครอยากให้ผมทดลองอะไรนะครับก็ทักมานะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับให้ยิงอะไรเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะเพราะว่า ลูกกระสุนเราเหลือเยอะนะครับมีอยู่หลายกล่องนะครับเดี๋ยวยิงให้ดูอาจจะไม่ได้ล่านะครับช่วงนี้ไม่ได้ล่าเลยเพราะว่าฝนตกด้วยครับ บรรยากาศครึ้มๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มายิงให้ดูครับ25 เมตรตัวเทรนนิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ตัวเทรนนิ่งของเรา ก็โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ